ผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาทุกท่าน กพ.ได้มีการปรับปรุงโครงสร้างองค์กรเมื่อปี 2557 ที่ผ่านมา มีการแยกหน่วยงาน การเปลี่ยนแปลงผู้ปฏิบัติงาน และงานด้านสารสนเทศ มีการเปลี่ยนแปลงความรับผิดชอบที่ชัดเจนมากขึ้น ดังนั้น เพื่อให้การปฏิบัติงานของพนักงานที่เกี่ยวข้อง ความสามารถทันต่อความก้าวหน้าของเทคโนโลยี พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเป็นการเพิ่มพูนทักษะความรู้ ความเข้าใจงานด้านสารสนเทศ สามารถใช้งานเทคโนโลยีและสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึง สอดคล้องกับนโยบายแผนงานขององค์กร รวมทั้งเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์ แก้ไขปัญหาอุปสรรคร่วมกัน และเป็นไปในทางทิศทางเดียวกัน ซึ่งจะเป็นการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ตอบสนองต่อผู้ใช้บริการด้าน ICT ได้อย่างทันท่วงที โดยมีผู้ร่วมสัมมนาจำนวน 200 ท่าน ซึ่งประกอบด้วยผู้แทนจากผู้บริหารและพนักงาน จากศูนย์ปฏิบัติการคอมพิวเตอร์และระบบเครือข่าย โดยมีหัวข้อในการนำเสนอดังนี้ 1. วิธีการจัดการด้านโปรแกรมป้องกันไวรัส 2. การบริหารการจัดการทรัพย์สินคอมพิวเตอร์ 3. การปฏิบัติงานอย่างไรให้โดนใจผู้จัดการ 4. การแบ่งกลุ่มประชุมเชิงปฏิบัติการ ปัญหาอุปสรรคและแนวทางแก้ไข เพื่อตอบสนองกับนโยบายของผู้ว่าการอย่างไร 5. ระบบบริหารจัดการเครือข่ายลูกข่าย ITSM 6. Network Security and Network Topology Shoot 7. สรุปผลการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน และต่อไปนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการฝ่ายสารสนเทศ เป็นประธานกล่าวเปิดประชุมสัมมนาแนวทางการปฏิบัติงานด้านสารสนเทศ สายงานภาค 3 และภาค 4 สำหรับพนักงานทุกท่านที่เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนในงานนี้ให้ประสบความสำเร็จต่อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเราต่อไปขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับท่านผู้อำนวยการกองท่านเทิดศักดิ์นะครับและท่านเป็นเลขาชมรม ICT ของเราด้วยนะครับก็สวัสดีครับท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับแล้วก็เพื่อนๆพนักงานนะครับ วันนี้นะครับมีการรวมเอาของ ภาค 3 กับภาค 4 นะครับมาจัดด้วยกันแล้วก็มีการประชุมคณะกรรมการของชมรม ICT ของเราด้วยนะครับ ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเราที่จะได้แสดงความคิดเห็นนะครับซึ่งหัวข้อที่ มีการอบรมในวันนี้นะครับก็ มีการสัมมนาวันนี้นะครับก็มี หลากหลายนะครับที่จะมีการแบ่งกลุ่มกันนะครับเหมือนกับเราไปจัดที่กาญจนบุรีนะครับ <coughs> ซึ่งที่กาญจนบุรีใคร ไม่ได้ไปที่กาญจนบุรีครับ มีไหมฮะ เอาอิทไม่ได้ไปอิทไม่ได้ไปถูกแล้ว อ๋อไม่ได้ไปด้วยนะน้องๆคนใหม่มีป้าก็มาด้วยนะฮะ ก็ไม่ได้ไปใช่ไหมคราวที่แล้วเขามีแต่เด็กๆไปกันนะครับ ก็ได้มีการสรุปนะครับมีการสรุป รายงานเวียนส่งไปทุกเขตแล้วถูกไหมครับทุกเขตได้รับแล้วนะฮะมี <coughs> ถ้ารายงานไหนที่ไม่ครอบคลุมนะฮะให้ไปถามนะครับ เดี๋ยวผมจะมีชื่อคนจดเลยนะฮะคุณประจิตฮะคุณประจิตอยู่ไหนฮะ คุณประจิตข้าประดิษฐ์นี่คือใครฮะ ถ้าจดไม่ดีอ่านไม่รู้เรื่องนะครับต้องโทษเขาด้วยนะครับ
ได้นามสกุลใหม่ค่ะ
นะจริงๆเป็นนามสกุลอะไรนะ
ช่างประดิษฐ์ค่ะ
ช่างประดิษฐ์แล้วทำไมเป็นข้าวประดิษฐ์ไปซะแล้ว ก็โอเคขอบใจมากนะกวางที่เป็นคนจดนะถ้าไอคนนี้ไม่ทำนะคนอื่นก็ไม่ได้รับรู้เรื่องของพวกเรานะฮะก็ขอบคุณมาก
ไม่ ไม่ค่ะที่จริงพี่เขาจดให้ค่ะ
คนไหนอ่ะ
พี่อ้อยอะค่ะพี่กาญจนา
เอาชื่อเธอคนเดียวเนี่ยนะ
อ้อยไม่เข้าใส่
โอ้อันนี้มันไอทีมันพลิกผันได้ตลอดเวลานะครับ ก็ขอบคุณนะครับและกันนะที่ช่วยกันนะครับวันนี้ก็คงจะมีการสรุปนะครับเพื่อจะนำให้ผู้บริหารทราบนะครับ จากที่ท่านผู้ว่าไปเปิดนะครับเรื่องของนโยบายท่านผู้ว่าการนะครับเกี่ยวกับ4ยุทธศาสตร์12กลยุทธ์นะครับท่านก็ไปพูดให้เราฟังนะครับว่าท่านให้ความสำคัญทางด้านไอทีมากนะครับแล้วก็ อันหนึ่งที่ท่าน บอกอยู่เสมอคือการพัฒนาบุคลากรทางด้าน ไอทีนะครับซึ่ง ปัจจุบันนี้นะครับทาง รัฐบาลหรือ มุมมองของประเทศนะครับจะมองในเรื่องของ Digital Economy นะครับซึ่งเป็นการใช้ระบบ ICT ให้เป็นหลักนะครับแล้วก็ให้เกิดประโยชน์มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ในกลุ่มงานพวกเรานะครับการนำของ IT เนี่ยนะครับเป็นการสนับสนุนนะงานหลักขององค์กรนะครับ เราก็เปรียบเสมือน ตัวต่อนะครับเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งนะครับ IT เป็นจิ๊กซอว์ ขององค์กรนะครับ และเราเป็นพนักงานนะครับที่ดูแลทางด้านนี้แล้วก็เป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งในจิ๊กซอว์เล็กๆตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับมันจะขาด ใครไปไม่ได้นะครับมันก็จะไม่สมบูรณ์นะครับดังนั้นเนี่ย เราถือว่าเรามีความสำคัญนะครับในเรื่องนี้นะครับ IT ไม่มีใครเก่งกว่าเราแล้วใช่ไหม ผมถามหน่อยสตูลมีใครเก่งกว่ากวางไหม มีไหมมีเหรอเธอเปลี่ยนเข้ามาได้ไหม เราเล่นไม่มีใครเก่งกว่าเราเลยนะถูกไหมตอนนี้เรารู้เรื่อง IT นะครับ ที่สุดแล้วนะครับในหน่วยงานของเรานะครับ มีคนบอกข้างหลังใช่ไหม โชว์ให้เขาเห็นหน่อยนะครับว่าเราก็มีความสามารถนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะขอพูดนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของนโยบายของผู้บริหารนะครับที่จะมาให้เรารับทราบเกี่ยวกับ จากปัญหาที่เราพบเจอนะครับ เรามีการขอให้ ทางส่วนกลางครับจัดซื้ออุปกรณ์เพื่อสนับสนุนใช่ไหมครับ มีการบอกให้เราทำโปรแกรมช่วยสนับสนุนเรานะครับตอนนี้ผมก็ได้มีการสอบถามในส่วนที่รับผิดชอบไปนะครับในเรื่องของไอ้ตัวที่ มันมีข้อหนึ่งที่พวกเราขอไปอะ เครื่องมือในการทำสายเหรอแคมสายหรืออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครีม
เข้าหัวนะฮะ
ครีมเข้าหัว
มีไหมอยู่ที่การไฟฟ้ามีไหมฮะ
ไม่มีฮะ
มีเหรอ มีแล้วใช่ไหม เขตไหนที่การไฟฟ้าไหนที่ ยังไม่มีนะครับ ค่อยมาลงชื่อนะการไฟฟ้าไหนที่มีแล้วจะไม่ซื้อให้นะ คือไม่ เราจะ support เรื่องนี้ให้ไงเพราะคุณไม่มีถูกไหม ตกลงมีหรือไม่มี ไม่มีนะ อะไรนะ ตัว test สายสัญญาณจำเป็นอยู่ที่การไฟฟ้าใช่ไหม เดี๋ยวต้องไปคุยกับทางกขอใหม่นะเพราะเราต้องการตัว clamp ใช่ไหมเข้าหัวใช่ไหม ตัว test นี่คือ test fiber เหรอ test สายแลนใช่ไหม โอเคในนี้ไม่มีใช่ไหม เพิ่งมาขอที่นี่เดี๋ยวเธอสรุปไปนะ เดี๋ยวขอเพิ่มมาเดี๋ยวจะจัดหาให้อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ที่เขตก็จะมีตัว test fiber ใช่ไหม ที่เขตจะขอที่ test สัญญาณไฟเบอร์ใช่ไหมเอ้ย ไหนนะวออยู่ไหม ไอ้ที่เราจะจัดหาเพิ่มให้เขาคืออะไรมดหรือวอที่คุยกับพี่อยู่อะ ตัว
เป็นตัว test สายสัญญาณสายแลนนะครับ
test สายสัญญาณใช่ไหม
แล้วก็เครื่องมือ ชุดเล็กสำหรับหน้างานแล้วก็เครื่องมือชุดใหญ่สำหรับที่เขต
ชุดใหญ่ที่เขตเอาละเดี๋ยวมีการประชุมกันนะ เดี๋ยวถามพี่เขาว่าเขาจัดหาให้ยังไงนะครับก็คุยกันแล้วเนี่ย เราอยากจะให้การประชุมของเรานะครับ สรุปผลมาแล้วเราต้องการอะไรนะครับให้ได้ผล นะฮะวันนี้เรามา คุยรอบหนึ่งซึ่งจากการประชุมที่กาญจนบุรีเนี่ยนะครับระดับหนึ่งแล้ว นะครับผมได้ตามงานแล้วเขาโอเคเขาจะจัดสรรให้พวกเราได้ เพิ่มนะครับประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้ผู้จัดการเนี่ยครับมีเครื่องโน้ตบุ๊กไหม มี PC ไหม
ไม่มีครับ
PC ไม่มีใช่ไหมมีแต่โน้ตบุ๊กใช่ไหม บางที่ก็มีทั้ง PC และโน้ตบุ๊ก บางที่ก็มีคนไปนั่งในห้องทำให้ทั้ง PC ทั้งโน้ตบุ๊กหรือท่านจะไม่ทำเอง ตอนนี้นะครับเราจะมีการสอบถามไปถึงผู้จัดการนะครับถึง ผู้อำนวยการกองผู้อำนวยการฝ่าย นะครับเขต ว่าท่านใช้ไหมโน้ตบุ๊กนะครับ ถ้าท่านไม่ใช้นะครับเราจะซื้อแท็บเล็ตให้ท่านแทนโน้ตบุ๊กนะครับ โน้ตบุ๊กก็ไม่ให้ครับโน้ตบุ๊กก็เก็บไว้ที่เรานะครับยกเลิก การจัดซื้อโน้ตบุ๊กไปหรือ PC ไปนะครับให้ผู้บริหารใช้เฉพาะแท็บเล็ต นะครับ แท็บเล็ตก็อาจจะเป็น Surface นะครับหรือพวก Samsung คงไม่ใช่ iPad นะครับ คงไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับอาจต้องมีการสำรวจไปที่เขตนะครับ อันนี้ก็เป็นนโยบายเนื่องจากว่าเราใช้ ทรัพยากร หรือใช้ PC ใช้โน้ตบุ๊กเนี่ยไม่ค่อยคุ้มอ่ะ ซื้อไปตั้งไว้แล้วยังใหม่อยู่เลย นะครับพอหมดอายุแต่ปุ๊บก็ยังใช้ได้นะครับก็ไปตี ไปปรับเปลี่ยนซะอะไรเงี้ยนะครับ ก็เราจะใช้เกิดประโยชน์เต็มที่ดังนั้นในการประชุมวันนี้นะครับผมอยากจะให้พิจารณาหัวข้อต่างๆนะครับที่เราประสบนะครับ ลองดูซิว่ามันจะมี อะไรเพิ่มเติมจากที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็เป็นวันเริ่มนะฮะก็มีอะไรที่ผมไม่ได้กล่าวถึงหรืออยากจะคุยนะครับก็มาคุยได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอนะครับ เปิดการประชุมสัมมนาแนวทางการปฏิบัติงานทางด้าน ICT นะครับของศูนย์ปฏิบัติการคอมพิวเตอร์และระบบเครือข่าย นะครับของภาค 3 และภาค 4 ณ บัดนี้นะครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาฟังการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องระบบบริหารจัดการเครื่องลูกข่าย ITSM ค่ะ โดยกกขกสทนะคะ
เสียก่อนไม่ขอบคุณประธานเลยตรงนี้ เออไม่ขอบคุณประธานเลย
ก็ไม่ได้ขอบคุณท่านประธานนะคะที่ ไม่ได้ขอบคุณท่านประธานนะคะที่มาเป็นเกียรติให้ในการเปิดประชุมครั้งนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ
เรามีการคอมเมนต์ ตกลงขอบคุณยังเมื่อกี้ไม่เลย ขอบคุณตามหลังไม่เป็นไรตามหลังไม่ได้ เสียบ
ของห้องศึกษาเครือข่ายเทคโนโลยี